ในการลุ้นขึ้นมาเป็น lucky fan
จุงมาทวิต ว่า จุงมาทวิตในทวิตเตอร์ว่า ภูมิใจ
อ๋อ
ฉันบอกแล้วจุงต้องภูมิใจถึงฉันจะร้องผิดไปนิดหน่อย
อ่า ครบหรือยังคะ lucky fan มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ามาชงให้หน่อยตอนนี้ไม่ต้องชงให้หน่อยหรอกชงกันเองแล้วนะคะชงเข้มมากด้วยเอาล่ะตอนนี้ผู้โชคดี lucky fan อีกหกท่านบนเวทีเลยค่ะเอาคิวละสองเหมือนเดิม ส้ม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 อยู่ไหนส้มส้ม อ่าเมื่อเช้าเราซ้อมกันมาแล้วเขาบอกเขามีส้มส้มเขามีบะหมี่เขาอุ้ยแฟนสาวมาอีกมีอีกไหมคะ
ครับ อืม
มีอีกไหม แฟนเฟิร์สแฟนเฟิร์ส แม่เราอะ ชงเข้มเลยอ่ะคู่ที่สองมาเลย น้องเรียวทีนึงค่ะ และนี่ก็คือ lucky fan คนสุดท้ายของเราสิบห้า
ครับ
คนด้านบนเวที
ได้ครับ
นะคะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญผู้บริหารที่ส่งความสุขส่งซันตาคลอสที่น่ารักที่สุดมาให้กับพวกเรานะคะนั่นก็คือคุณกิติพงศ์ศิปิยรักษ์ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะท่านก็จะมามอบของที่ระลึกให้กับน้องข้าวตังนั่นเองค่ะ
ครับ
ขอขอเรากล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ อ่าขออีกหนึ่งรูปนะคะเดี๋ยวให้ โอเคค่ะ นี่โอ้ยขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งรูปนะคะ โอเคค่ะ นี่ซันตาคลอสของเรา
กล้องนะคะหนึ่งสองสาม รูปนะคะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะขอขอบพระคุณคุณกิติพงศ์ศิปิยรักษ์ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองเป็นอย่างสูงที่ส่งซานตาคลอสมาให้กับพวกเราเอาล่ะวันนี้น้องข้าวตังมามอบความสุขให้กับพวกเรา